เห็นอะไรบ้าง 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 เห็นอะไร เฮ้ย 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 อะ โอ้โหดูทำหน้าโอ้โหดมกลิ่นดมกลิ่นอืม ได้กลิ่นอะไรมั่งอ่ะ ได้กลิ่นอะไรบ้าง อืมทำจมูกเชิด เชิดจมูกดมอะไรเนาะ อ๋อขนนก เฮ้ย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 เดี๋ยวมันฉวบเดี๋ยวมันฉวบ ไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ย ไม่เอาเว้ย เนี่ยฉวบ อืม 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 ไม่ได้เอาไม้ลงให้เขา อืม อ่ะ เอาเอาเอา อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย เด็กน้อยโอ้ย เริ่มเขียวอีกแล้วตรงนี้ อืม ดม หนูยืนให้กล้องเห็นครับ อืมขนนิ่มจังเลยอืมชอบ เลยชอบจังเลยเนาะ เนาะ เลยชอบจังเลยเนาะ <laughs> กล้องเห็นบ้างหรือเปล่าไม่รู้ อืมอ้าวแล้วมานอนตรงนี้จะเห็นอะไรล่ะเนี่ยลูก ฮะ นอนตรงนี้เราจะเห็นอะไร อืม เห็นเท้าพี่ตาละมั้ง อืม อืม <laughs> เอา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  <laughs> มันยังไง มันยังไง อ่ะ เอ้ย เอ้ย แน่ กล้องหันไปทางไหนไม่รู้ โอ้ มีคนอยู่ อุ๊ย ตกใจเบิดเลย ตกใจเบิดเลย อืมอืม ทำไมเอ้า อืม ดูขนดิคะทุกคน อืม เขาชอบนะ ชอบให้หวีให้ ถ้าเห็นหวีไม่ได้เลย อือหือ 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 อือ อือหือ แต่เอาขนออกไปแล้วนะ ทิ้งไปแล้ว ไม่เหลือแล้ว <laughs> ไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ตาขอพักผ่อนก่อนนะ วันนี้งานเยอะค่ะ ขอตาพักก่อนนะ ฝากนิยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ